ภาพมุมสูงแสดงผลกระทบจากน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครยะลาค่ะหลังจากน้ำในแม่น้ำปัตตานีเอ่อล้นเข้าบ้านเรือนชาวบ้านโดยเฉพาะชุมชนตลาดเก่าค่ะตอนนี้ชาวบ้านต้องอาศัยแสงสว่างจากเทียนแล้วก็ไฟฉายแทนหลังจากที่ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลางดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวค่ะทั้งในส่วนของบริเวณชุมชนตลาดเก่าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาบริเวณถนนปาราจินค่ะแล้วก็โซนตลาดสดพิมลชัยรวมทั้งบริเวณหน้าสถานีรถไฟด้วยทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยค่ะ ซึ่งข้อมูลจากศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินถล่มจังหวัดยะลาก็มีการรายงานค่ะว่ามีพื้นที่ได้รับผลกระทบแล้วรวม5อำเภอค่ะประกอบด้วยอำเภอเมืองยะลาอำเภอบันนังสตาอำเภอยะหาแล้วก็อำเภอรามันรวมทั้งอำเภอกาบังด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะอยากจะชวนคุณผู้ชมย้อนไปสำรวจเส้นทางถนนเพชรเกษมสาย 43 จากตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยัง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งทางทีมข่าวก็ได้มีการตระเวนตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะก็พบว่าตลอดเส้นทางมีน้ำท่วมสูงแล้วก็ไหลแรงเป็นระยะค่ะผู้สัญจรต้องใช้ความระมัดระวังตลอดเส้นทางโดยจุดหลักที่พบว่ามีน้ำท่วมสูงก็คือบริเวณแยกพระพุทธค่ะอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาบริเวณด่านความมั่นคงเกาะหม้อแกงรวมทั้งบริเวณแยกดอนยางอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนี้ด้วยค่ะ ซึ่งจุดนี้เองเป็นทางแยกเพื่อเดินทางเข้าเมืองปัตตานีแล้วก็เดินทางไปยังจังหวัดยะลาและนราธิวาสค่ะแต่ก็มีน้ำท่วมสูงจึงมีเฉพาะรถยนต์บรรทุก6ล้อขึ้นไปเท่านั้นค่ะที่จะสามารถสัญจรไปมาได้ค่ะ